วันนี้เรามาติดตั้งลูกบิดดิจิตอลกันนะครับ เริ่มจากการหมุนแกน ให้มาอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับผมลองหมุนกลับไปกลับมาดูว่าส่วนกลางอยู่ตรงไหนนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ส่วนที่เป็นกึ่งกลางแล้วครับผม ประมาณนี้ครับ หมุนกลับมาโอเคได้กึ่งกลางแล้วครับผม เรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปเลยครับ แรกนะครับนำลูกบิดที่มี ส่วนของรหัส เอาไว้ด้านนอกนะครับผม ครับและด้านในก็จะเป็นส่วนของที่ยึดน็อตแล้วก็ใส่แบตเตอรี่นะครับผมเอาไว้ด้านในครับ มาใส่เลยครับนำสายไฟใส่เข้าไปที่ช่องเพื่อมาเชื่อมต่ออะแดปเตอร์ส่วนของแบตเตอรี่นะครับผม จากนั้นยึดน็อตให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาทดสอบระบบกันครับ อันดับแรกก็เราปิดประตูก่อน แล้วก็ ลองเปิดปิด ลองเปิดปิดแล้วก็ออกมาข้างนอก นะครับ ลองกดรหัสปลดล็อกดู สแกนนิ้วนะครับ ผ่านครับ โอเคครับ แล้วก็จะลองอีกทีนะครับ ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมระบบกุญแจดิจิตอล สแกนนิ้วแตะบัตรกดรหัส ปลดล็อกระยะไกลไปใช้ Wi-Fi นะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ